สำหรับชาวราศีธนู ในช่วงเดือนนี้ โอกาสในเรื่องของการเงินการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน จะเปลี่ยนแบบสุดขั้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรื่องของงานชาวราศีนี้จะมีความไปเกี่ยวโยงกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีความเกี่ยวโยงกับคนที่มีอำนาจในด้านการบริหารเพราะฉะนั้น การที่ชาวราศีนี้ เกิดการฝากการฝังหรือว่าการใช้เส้นสายอาจจะไม่ได้ผล ขอให้เป็นเรื่องของการออกเรี่ยวออกแรงเองแสดงผลงานให้ชัดนะ อาจารย์บอกแล้วว่าชาวราศีธนู ถ้าคิดอยากจะได้ตำแหน่งที่มันสูงขึ้นโตขึ้นจากรองอธิการบดีเป็น อธิการบดีนี่ก็จะได้ เรียนจบมาแล้วอยากจะไปเป็นด็อกเตอร์อยากไปเป็นรองศาสตราจารย์อันนี้ก็จะได้สำเร็จผลเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ เรื่องของงาน เรื่องของวิทยาฐานะที่อยากจะไปปรับตรงนี้ถือว่าชาวราศีธนูเนี่ย ชัดเจนมาก แล้วชาวราศีนี้มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีไม้ลายมือให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นเพราะเกิดการไว้วางใจ แต่สำหรับท่านที่ทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจที่จะไปได้ดีเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรความลี้ลับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่อง